ตะลึงทั้งสุสาน งานศพพระอาจารย์สมาน ไฟไหม้รุนแรง ทั้งโลงทั้งศพกลิ้งร่วงลงจากเมรุ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สังคมออนไลน์ที่จังหวัดลำปาง ต่างมีการแชร์และส่งคลิปวิดีโอยาวประมาณ สิบสอง วินาที เป็นภาพงานประชุมเพลิงศพ พระอาจารย์สมานธรรมสโล อายุ เจ็ดสิบ ปี ยี่สิบเอ็ด พรรษา อดีตพระลูกวัดกาดเมฆ และได้นำร่างไปประชุมเพลิงที่สุสานแพะกาดเมฆ ตำบลชมพู อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา แต่กลับเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม แผงหวยต่างๆในจังหวัดลำปาง เลข เจ็ดสิบ และเลข สองหนึ่ง กลายเป็นเลขหายาก เพราะชาวบ้านต่างหาซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับพระลูกวัดรูปนี้ จนเกลี้ยงแทบทุกแผง